ผู้ชมครับสสช.ก็ออกมาสำรวจผลสำรวจทางด้านของประชาชนทั่วประเทศนะครับปรากฏว่าประชาชนคนไทยก็มีการใช้อินเทอร์เน็ตมากกว่า91%เลยทีเดียวครับ
แลคตาซอยงาดำ เข้ม ประโยชน์ทุกคำ หอมงาดำ อร่อยมาก
ท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานสถิติแห่งชาติหรือว่าสสช.นะครับก็มาเปิดเผยบอกว่า สำนักงานสถิติแห่งชาติได้ทำการสำรวจการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารในครัวเรือนต่อเนื่องเป็นประจำทุกไตรมาส โดยสำรวจล่าสุดในช่วงไตรมาสที่ 3 จากครัวเรือนส่วนบุคคลตัวอย่าง 86,880 ครัวเรือนทั่วประเทศ พบว่ามีประชาชนอายุ 6 ปีขึ้นไป 66 ล้าน2แสนคน โดยมีผู้ใช้อินเทอร์เน็ตมากกว่า 91.9% หรือ 60 ล้าน9แสนคนครับโดยเป็นการเพิ่มขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนซึ่งอยู่ที่ร้อยละ 89.7 ส่วนการใช้โทรศัพท์มือถือร้อยละ 96 หรือ 63 ล้าน6แสนคนเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนที่ร้อยละ 95.2 ขณะที่การมีโทรศัพท์มือถือร้อยละ 89.7 หรือมีจำนวนคนนะครับอยู่ที่ 59 ล้าน4แสนคนเพิ่มขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วซึ่งอยู่ที่ร้อยละ 88.3 ครับ ผลสำรวจล่าสุดนั้นชี้เห็นว่าคนไทยใช้โทรศัพท์มือถือร้อยละ 96 ซึ่งเพิ่มขึ้นเล็กน้อยจากไตรมาสที่ผ่านมาแล้วก็ยังมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นในระยะยาวครับสำหรับการมีโทรศัพท์มือถือนั้นก็พบว่ายังคงอยู่ที่ร้อยละ 89.7 เช่นเดียวกับในช่วงไตรมาสที่ผ่านมาแต่ก็ยังมีแนวโน้มเพิ่มมากยิ่งขึ้นในระยะยาวเช่นเดียวกันครับ และถ้าว่าการพิจารณาในระดับครัวเรือนจากการสำรวจนั้นก็พบว่ามีครัวเรือนส่วนบุคคลทั้งสิ้น 24 ล้าน7แสนครัวเรือนโดยมีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตร้อยละ 93.2 มีโทรศัพท์มือถือร้อยละ 97.3 ซึ่งเพิ่มขึ้นจากไตรมาสที่ผ่านมาและมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นในระยะยาวส่วนทางกับการมีคอมพิวเตอร์ของครัวเรือนที่ลดลงมาเล็กน้อยจากไตรมาสที่ผ่านมาเหลือเพียงแค่ร้อยละ 19.2 โดยภาพระยะยาวนั้นมีแนวโน้มลดลงมาตามการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีที่โทรศัพท์มือถือเข้ามามีบทบาททดแทนคอมพิวเตอร์ได้ในหลากหลายกิจกรรมครับ ทีนี้ท่านรองผู้อำนวยการก็ยังกล่าวเพิ่มเติมนะครับบอกว่า ผลการสำรวจนั้นสะท้อนให้เห็นถึงโครงสร้างพื้นฐานทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารของประชาชนในประเทศทั้งจำนวนประชาชนที่ใช้อินเทอร์เน็ตและใช้โทรศัพท์มือถือและมีโทรศัพท์มือถือรวมถึงจำนวนครัวเรือนที่มีคอมพิวเตอร์มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตและมีโทรศัพท์มือถือ โดยภาครัฐและเอกชนสามารถใช้ข้อมูลการสำรวจไปเพื่อประกอบในการวางแผนกำหนดนโยบายและใช้เป็นทิศทางในการพัฒนาประเทศด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารซึ่งถือว่าเป็นไปตามเป้าหมายได้ตรงจุดครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่มีผลต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนที่เข้าถึงเทคโนโลยี โดยจะสามารถนำความรู้ไปต่อยอดพัฒนาสร้างอาชีพให้กับตนเองเสริมสร้างคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นจากนโยบายของทางภาครัฐได้นั่นเองนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ครับ จะได้ไม่พลาดทุกรายการสดแล้วก็คลิปวิดีโอที่น่าสนใจมากมายครับ